เบิ่งแน่จ้าพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะ ป๊าดกำลังงามๆทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่จ้าเบิ่งแน่อุ้ยเก็บม่วนเก็บมันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ อุ้ยเบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง ป๊าดเบิ่งแน่ค่ะพี่น้องอุ้ยข่อยสิเหยียบโอ้ เบิ่งแน่จ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง จ้ามื้อนี้ มื้อนี้ช่วงบ่ายค่ะพี่น้องมื้อนี้ มื้อเช้านี่เอาไปแล้วป่าใหม่ เอาเอากลับเมื่อบ้านแล้วจ้ะพี่น้องบาดที่นี่กลับมาป่าเก่าจ้ะพี่น้องที่พ่อไว้ล่ะจ้ะ นี่ เหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้วยายนงมามาป่าเก่าเด้จ้ะนี่ ป่าเก่าที่พ่อไว้ไหมจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง กำลังเก็บมวนมวนมันมันอยู่ค่ะพี่น้อง จะให้พี่น้องเบิ่งนี่คือป่าเก่าที่พ่อไว้เนาะจ้ะ นี่กลับมารอบรอบสองเด้จ้ะพี่น้องนี่ เบิ่งเด้อจ้า Come here. Zoom. โอเค จ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้องมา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 เก็บนำกันค่ะพี่น้องเบิ่งได้จ้า อัน <laughs> อัน เอฟ ซี บอกว่าให้อันเอากรรไกรสิบ่ดีบ่เจ๊นงก็เลยลองเอากรรไกรมาตัดเบิ่งจ้าพี่น้องมื้อนี้ อืม จังซี่ว่าซั่นว่า นี่จ้าพี่น้องงามๆเลยค่ะ เออก็ไข่อยู่แต่ละเนาะแต่ต่างกับอันมีดอยู่เนาะจ้าพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ นี่จ้า อุ้ยงามอีหลีค่ะมื้อนี้ งามคักงามแน่จ้าพี่น้อง นี่จ้า เบิ่งแน่ มาได้จ้าพี่น้องเก็บเห็ดมันปูอเมริกาจ้า เบิ่งแน่ค่ะ หลายอีหลีค่ะนี่ หลายคักหลายแน่จ้า โอ้ยไปก็เหยียบแล้วก็มีจ้านี่ นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยจ้า ป๊าดข่อยสะออนจ้าพี่น้อง บ่เคยพ้อ เบิ่งแน่ค่ะ เก็บม่วนเก็บมันอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยยุงกัดหน้าผากข่อย นี่จ้าพี่น้องมันพ่นพ่นขึ้นมานี่แม่จ้าเบิ่งแน่ โอ้ยขายาวๆเบิ่งแน่ สมบูรณ์ค่ะสมบูรณ์ขนาดเลยจ้าเบิ่งแน่ โอ้ยยุงกัด แล้วก็เอาเอากรรไกรก็ดีคือกันเนาะจ้าพี่น้องเบิ่งแน่ นี่จ้า นี่จ้าพี่น้องแม่นหมดเลยค่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะไปพุ่นข้างในพุ่นแห้งหลาย โอ้ย งาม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  นี่จ้าเบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น้อง ป๊าดมาเก็บซอยข่อยแน่จ้า โอ้ย โอ้ยยุงกัดข่อย จ้าพี่น้อง มาเก็บมาเก็บมาเก็บ มีแต่ดอกงามๆจ้า เนี่ยนั่งเอาอยู่นี่ล่ะข่อยบ่ไปไสดอกมื้อนี้ จ้าพี่น้อง ฟ้าวเก็บก้อนยุงจิ ยุงหลายจ้า โอ้ย โอ้ย จ้าพี่น้องโอ้ย จ้ามองนี้จ้าพี่น้องแบบที่นี่ โอ้ยมีแต่ดอกงามๆตัวนุมึงโอ้ย มึงเนี่ยจ้าขึ้นไม่ไหมไหม เอา น้ำเองหลายจ้าพี่น้อง น้ำเครือเขืองหลายหลายจ้า จ้าอ้วนๆเลยจ้าพี่น้อง เออ นี่น้อยนี่ก็เอา อืม ดอกขึ้นไม้น้อยๆนี่ก็เอาเด้อจ้า ใส่กรรไกรก็ดีคือกันเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าต้องเฮ็ดสองมือเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ให้ท่านถืออันกล้องให้จ้ะพี่น้อง นี่จ้า เนี่ยงามๆเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งแน่จ้า โอ้ย ข้อยสิไปป่านั่นจ้าบัดที่นี่ ไปป่านั่นจ้า อุ้ยลืมเอาดอกนี่ลืมเอา ลืมนะจ้าพี่น้องมึงแน่เผื่อมันบ่เห็น นี่จ้า เก็บม่วนอีกแล้วค่ะพี่น้องจ้า อุ้ยลืมเอาดอกนั่นพุ่นพุ่น พุ่นแม่จ้าบักงามเลย เดี๋ยวกลับไปเอาดอกนี่ก่อนจ้าพี่น้อง ได้ล่ะ กลับไปเอาดอกนี้ก่อนมันสิลืมจ้ามันดอกงาม ดอกบักงามเลยค่ะนี่ อืม สองดอกบักงามเลยจ้า พุ่นน่ะ พุ่นน่ะจ้า มนน้ำ โอ้ยหมด เบิ่งจ้าพี่น้องเบิ่งเลยค่ะงามบ่ค่ะ อืม อืมก็สิเอาป้านี่จ้าบาทที่นี่ จ้า โอ้ อืม เทื่อข่อยก็เหยียบเนาะจ้าเบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่จ้า นี่เป็นตาข่อยเหยียบเด้ มันอยู่ในเนาะจ้าเนาะ โอ้ยยุงก็ได้ มันอยู่ในอันนี้ไหมจ้าในใต้ใบไม้นี่ไหมจ้า โอ้ย เจ็บม่วนเจ็บมันอีกแล้วจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ เอ้ย มึงจ้าพี่น้องมึงนี่ คนขึ้นมานี่แม่ค่ะเบิ่งนี่คุณดอกงามๆ อืม นั่นน่ะ นี่แน่ งามแท้จ้า ว้ายคุณน่ะจ้า เบิ่งแน่จ้าพี่น้องเบิ่งแน่ <laughs> สะออน เออ เอ้ย นี่จ้า โอ้ย นี่กรรไกรเออใส่สองมือนี่โอเคเลยจ้ะพี่น้อง อู้ยเกือบแม่นเหยียบนี่แม่จ้าเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ อู้ย นี่น่ะ ดอกได้คอยเหยียบก็ขอโทษเด้อจ้า นี่พี่น้องโอ้ยเหยียบเบิ่งแม่ค่ะ อู้ยนี่แม่ โอ้ยดอกน้อยๆนึง มาเอาจ้าเอาดอกไง โอ้ย นี่จ้ากลับมารอบสองจ้าพี่น้อง นี่จ้า เอ้ยมื้อเช้านี้เอาไปแล้วจ้ารอบนึงเอากลับเมื่อแล้ว พ้อป่าใหม่แล้วอันกะ เอาอันใส่รถเมื่อบ้านแล้วจ้า บัดที่นี่ก็กลับมาอีกป่าเก่าที่พ้อไว้ ก็พ้อหลายอีกคือเก่าจ้าพี่น้องก็ขึ้นใหม่นำเรื่อยๆแม่จ้าพี่น้อง อืม ก็ หมดมือจ้ามือนี่สองรอบเลยค่ะพี่น้อง ขนเห็ดเมื่อบ้านสองรอบจ้า อืม ขนเห็ดเมือบ้านสองรอบแล้วมื้อนี้นี่นี่รอบที่สองนี่กลับมานี่ เริ่มสิเต็มกระตาอีกแล้วจ้า อืม นี่จ้าพี่น้องพูดนะค่ะ นี่จ้า ยังอีกหลายอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ดอกนี้สิอยากบานคักแล้วจ้ะนี่ แต่ว่าก็ยังดีๆอยู่เอาไปตากเอาไปอบจ้ะพี่น้องบ่เป็นหยังจ้ะ อืม โอ้ยหมวกข่อยก็ได้ หมวกข่อยก็ของน้ำ พุ่นขึ้นไม้อยู่พุ่นแม่จ้าโอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น ขึ้นไม้ขึ้นไม้เรื่อยๆอยู่จ้าพี่น้องมือรุ่นข่อยสิได้มาอีกได้นี่มื้อนี่แม่เบิ่งแน่จ้าพี่น้องเบิ่งแน่เกือบแม่นข่อยเหยียบเบิ่งแน่ นี่แม่จ้า นี่ขึ้นไม้นี่จ้าพี่น้องเบิ่งแน่ นั่น เกือบแม่นข่อยเหยียบจ้าพี่น้อง พุ่นน่ะว้ายเบิ่งแน่จ้า เกือบแม่นบ่เห็นนี่แม่จ้าเบิ่งแน่เบิ่งแน่ ว้ายพี่น้อง เออ เบิ่งแน่จ้า พุ่นน่ะ เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง จะข่อยว่าจังใดนี่ข่อยกลับมารอบสองแล้วจ้า กลับมารอบสองถุงมือข่อยก็ขาด ถุงมือนี่เก็บเห็ดนี่ขาดทุกมือได้จ้าเดี๋ยวเอาถิ่มทุกมือเปลี่ยนใหม่ทุกมือจ้าพี่น้องนี่ก็ขาดอีกแล้วนี่ก็สิได้เปลี่ยนอีกแล้วจ้า เปลืองถุงมือขนาดเลยเก็บเห็ดในป่าหนามนี่จ้าพี่น้อง อืม นี่ นี่จ้า พุ่นจ้าพี่น้องพุ่น เห็นบ่ค่ะพุ่น พุ่นไหมพุ่น พุ่นจ้าพ่นขึ้นมาพุ่นพุ่น พ่นจากอันใบไม้ขึ้นมาจ้าพี่น้อง อืม นี่แม่จ้าเบิ่งแน่นี่นี่ นี่พ่นขึ้นมานี่จ้านี่เกือบแม่นบ่เห็นนี่นี่นี่นั่น นี่จ้าเห็นบ่นั่น หลายหลายค่ะพี่น้อง หลายอีหลีอีหลอจ้า นี่จ้านั่นไหมนั่นไหม ก็สิมาเอาทางนี้ก่อนจ้ะพี่น้อง เอาหม่องมันง่ายๆนี่ก่อนนอกๆนี่ก่อนเนาะ อืม โอ้ย เก็บมวนเก็บมันจ้ะพี่น้อง เก็บมือหนึ่งตั้งสองรอบรอบเช้ากับรอบบ่ายค่ะ นี่จ้า เก็บเห็ดเก็บเห็ดพี่น้องเก็บเห็ดจ้า จ้าพี่น้องมึงเนี่ย จ้า นี่จ้า มันงามคักงามแน่อีหลีเด้ค่ะพี่น้องข่อยว่านึกข่อยข่อยเลี้ยวเข้ามาข่อยนึกว่ามันทองคำเด้จ้าพี่น้อง มันเหลืองเต็มอยู่เนาะ มึงนี่จ้า นี่แม่ ข่อยนึกว่าทองคำจ้า มึงเนี่ย มึงเนี่ยมันอวบคักอีหลีอีหลอจ้าพี่น้องเบิ่งเนี่ยจ้า มึงเนี่ย มึงเนี่ย งามโพดงามโพอีหลีเนาะจ้าเนาะ มันอวบไหมจ้า มันป่ามันสมบูรณ์เนาะจ้าเนาะ มูนี่เอ้า นี่ อันมือรุ่นข่อยก็ต้องมาป่าเก่าอีกเด้จ้านี่เพราะว่าหยังวะติ มันดอกน้อยๆมันกำลังแม่นขึ้นมาอีกหลายเติบจ้าพี่น้อง มันบ่ทันได้บานนี่อืม มูนี่จ้ามูนี่เห็นบ่ มูนี่ นี่ก็ขึ้นใหม่เด้นี่นี่นี่ นี่จ้า อืม อืม ค่อยอันมันบ่มันบ่หยาบเด้จ้าพี่น้องผู้ใดว่ามันหยาบเห็ดนี่บ่หยาบเด้อจ้าพี่น้องแม่นเฒ่าก็บ่หยาบจ้า แม่นเฒ่าก็บ่หยาบ เฒ่าก็พลอยๆจ้าพี่น้องนี่ กีบมันแฮงเฮ็ดแห้งบ่ได้จ้าบายแห้งก็ขาดก็อันมุนได้จ้าพี่น้องกีบนะเพราะว่ามันพลอยจ้าพี่น้อง นี่ เฒ่าแล้วก็บ่หยาบเด้ค่ะ แห้งกินแห้งแซ่บค่ะพี่น้องฝรั่งก็ยังติดใจเลยจ้า ว่านี่ฝรั่งอันแม่หญิงผู้หนึ่งเพิ่นมาย่างออกกำลังกายเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นว่าฉันหาเห็ดอัน อันคือเธอหานี่ล่ะเห็ดเชอร์เตเลนนี่ บ่พ้อเธอไปเอาไสคือได้หลายแท้ว่าซั่นว่า นั่นแล้วเจ้าบ่หม่นป่าว่าซั่นดอกข่อยว่า นี่จ้ะ ก็สินั่งเอาอยู่นี่ล่ะจ้ามื้อนี้ เอาดอกนี้ เอาเกือบ <laughs> เบิ่งนี่จ้าเบิ่งดอกนี้นะ เก็บม่วนเก็บมันอีกแล้วจ้ายายนง เจ้าสิเก็บไปฮอดไสยายนงว่าซั่นว่า เอฟซีผู้ลางคนเพิ่นว่าเนาะจ้า เจ้าเก็บเห็ดทุกมื้อนี่ เก็บหลายป่านนี้จะเอาไปไว้ไสว่าซั่น จะไปไว้ไสแน่จะจะได้ยังกินเมิดว่าซั่นจ้า เอฟซีเพิ่นก็ถามมาเนาะจ้าเนาะผู้ลางคนก็ได้เนาะจ้า ยายนงเอาไปอันตากเนาะจ้าโอ้เอาไปอบจ้าพี่น้อง ยายนงเอาไปอบค่ะมีเครื่องอบแล้วเด้อจ้ายายนง อบแห้งไว้ถ้ากินข้ามปีจ้ะพี่น้อง ยายนงเอาไปอบค่ะ อบได้หลายแล้วเด้อค่ะพี่น้อง อึบ นี่จ้า นี่นี่ขึ้นใหม่นี่เยอะแยะเลยจ้ะพี่น้อง อุ้ยนี่เหยียบแล้วนี่นี่นี่มันข่อยเหยียบแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ นี่จ้า อ้าขึ้นใหม่เมื่อหลายแท้น่ะ ว้ายเบิ่งนี่จ้าขึ้นใหม่มาหลายแท้ อืม เอาพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอาอยู่ในนี่เปิดขึ้นโอ้ยเบิ่งนี่ค่ะ เบิ่งนี่จ้าเปิดใบไม้ออกไหม เบิ่งนี่ เบิ่งนี่อันอยู่ในใบไม้นี่ขาวงามได้จ้าเบิ่งนี่โอ้ยแง่งก็บ่ถือเห็ด นี่จ้า อุ้ยคือสมบูรณ์แท้เบิ่งนี่จ้า ว้ายนี่แม่ เปิดใบไม้ออกคือขาวงามแท้อ้าวนี่ว่าแม่นแมนบ่นี่ โอ้ย จ้าพี่น้องเบิ่งนี่ นี่ป๊าดเบิ่งนี่จ้า หนังงามสติก งามหนังสติก อืบ ป๊าดที่โท มาอวบมางามมาอุบาทอุบายแท้จ้าพี่น้อง มึงเนี่ยค่ะ นี่ มึงเนี่ยจ้า งามคักงามแน่จ้าพี่น้อง จักสิว่าจังใดดีขอยก็เว้าแต่คำว่างามนี่ล่ะค่ะ เกิดมาในชีวิตก็เพิ่งได้เคยเก็บนี่ล่ะค่ะครั้งแรก อืม ข่อยเก็บกองไว้ซะก่อนได้พุ่นกับตาข่อยอยู่พุ่นจ้า มันหล่นแล้วข่อยก็ถือไปบ่ไหวข่อยก็เลย เก็บกองไว้ซะก่อนจ้า อืม เก็บกองไว้นี่จังไปเอากระตามาอันตัดใส่เนาะจ้า อืม อืม นี่จ้าพี่น้อง กองไว้น้ำกันนี่จ้า โอ้ยเฮ็ดจังใดฮะน่ะ พี่น้องจ้าข่อยสิเอาเมื่อไหวฮะนะ มื้อใดข่อยก็เอาเมื่อส้นเมื่อเซ่จ้าพี่น้อง มันก็สิเข้าไปเอาพุ่นจ้าพุ่นพุ่น ไปเอาในพุ่นก่อน มันจ้าพี่น้อง พี่น้องขนขนเห็ดมาถึงบ้านแล้วจ้าพี่น้องเบิ่งนี่จ้า เห็ดสองอันสองยุมเนาะจ้าเนาะเห็ดสองอันหมู่เนาะจ้าหมู่นี่อยากเฒ่าไปแล้วจ้าพี่น้อง หมู่ที่กลับขึ้นไปเอานี่คืออยากเฒ่าไปแล้วเนาะจ้าเนาะแต่ว่าก็ยังได้อยู่จ้าพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้าเอามาอบเนาะจ้าเนาะค่ะดอกนุ่มดอกเถาปนกันไปเนาะจ้า แต่ว่าอีกหมู่นั่น อันเบิ่งนี่ค่ะพี่น้องนุ่มๆ นมงามจ้ะพี่น้อง ดอกตุดอกอ้วนค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่จ้า ตาสะอ่อนเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่ค่ะ เบิ่งแน่ ดอกอ้วนดอกงามค่ะพี่น้อง ตุนุ เบิ่งแน่จ้า นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ผลงานมื้อนี้ได้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้อง เอาออกจากป่าบ่หมดค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันค่ำก่อนจ้าพี่น้อง มันค่ำก่อนค่ะพี่น้อง มันห้าโมงแลงแล้วค่ะ ก็เลยต้องฟ้าวกลับจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นยังสิไปใหม่ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ได้เต็มหลังรถนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะ เบิ่งแน่พี่น้อง ได้หลายคักหลายแน่มื้อนี้ หาบหนึ่ง หาบกระตาหนึ่งนั่นล่ะค่ะ แล้วก็อีกอันนี้ก็อีก อันสองเป้ขนมาใส่รถนี่จ้ะพี่น้องนี่ ได้สองถาดจ้ะพี่น้อง นี่ก็เอาใส่เป้อันใส่กระเป๋าเป้มา ขนมาเทไว้รถเทไว้รถซะก่อนจ้ะพี่น้อง แล้วก็เข้าไปเอาใหม่อีกในป่าเนาะจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะค่ะ เบิ่งแน่ ผลงานมื้อนี้เด้อค่ะนี่ มื้อนี้มื้อนี้จ้ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งแน่ค่ะ นี่เอามาฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ยังฮ้อนๆอยู่เลยค่ะพี่น้อง อากาศแดดคักแดดแน่จ้าเบิ่งจ้าพี่น้อง ยายนงก็สิเอาขนลงจากรถเอาไปทำสะอาดเนาะจ้ะเนาะ เอาไปเตรียมอัน เอาไปทำสะอาดแล้วก็สิเอาเข้าเตาอบไว้เนาะจ้ะเนาะ อบไว้กินนานๆข้ามปีเนาะจ้ะพี่น้อง มันหลายหลายจ้า นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ยายนงด้วยจ้า กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดให้ยายนงนำด้วยจ้าพี่น้อง จ้าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามที่รับชมที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีใจให้กันเนาะจ้ะเนาะ ค่ะขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อจ้า ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้กะ เอาไว้ซ้ำนี่เนาะจ้า นี่ล่ะค่ะยายนงก็สิขนเห็ดลงจากรถละบาดที่นี่มาฮอดเฮือนแล้วเนาะจ้า ก็สิขนเห็ดลงจากรถเอาไปทำสะอาดล่ะค่ะพี่น้อง อืมจ้า มื้ออื่นจังพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ มื้ออื่นยายนงก็สิพาไปเข้าป่าอีก คือเก่าล่ะค่ะ ซ้ำกำลังเห็ดออกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมันสิเฒ่าก่อนเนาะจ้ะเนาะ ค่ะฟ้าวไปเอาจ้าพี่น้อง ไปจ้า โชคดีบ๊ายบายทุกคู่ทุกคนเด้อจ้าเด้อ โชคดีถูกหวยรวยเบอร์ทุกคู่ทุกคนเด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะพี่น้อง โชคดีจ้า